น้องจ๋า ข่อยก็เตรียมข้าวไว้ให้อันลูกชายข่อยแต่เช้าพี่น้อง สองโต อ้ายละกินโตมีกระดูกจ้ะ อันล้างอะเด้อ ถ้วยข้าวมันเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง ถ้วยข้าวหมาเนาะจ้ะ ล้างสไลด์หยังจบเจือ มีอันแนวล้างของเพิ่นจบเจือ มันอยู่ข้างใต้นะจ้ะ เลยขึ้นราแบบนี้จ้ะพี่น้อง เอา ของหมาน้อยละขยำขยำอันนี้ อันใดที่มีกระดูกที่เฮาต้มรวมกันกับหมาใหญ่ เฮาก็เอาออกจ้ะพี่น้อง ให้เพิ่นกินตับกับเนื้อจ้ะ หมาใหญ่ละกินเนื้อกับกระดูก ให้ตับเพิ่นแหน่จักหน่อย เพิ่นใหญ่อะเนาะจ้ะ แจ็คกี้ ขยำขยำให้ละเอียดแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง แต่ละมื้อเช้ากับแลงจ้ะ ให้กินมื้อละสองเวลาจ้ะพี่น้อง เบิดแล้วนี่จ้ะพี่น้อง ของแจ็คกี้อันนี้ ก็ขยำแบบนี้ให้เพิ่นละ สับน้อยๆจ้ะ หมาใหญ่ก็ได้ เดี๋ยวเพิ่นสิเป็นลำไส้อันนั้นเนาะจ้ะ สับน้อยๆ แบบนี้แหละจ้ะ ให้เพิ่นต้มใส่นำกันแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วเราก็มาแยกเอา ตัวใดบ่มีกระดูกก็ให้หมาน้อยจ้ะ ให้เพิ่นกินกันจ้ะพี่น้อง เพิ่นถ่าข่อยอยู่พุ้น มาลูกมา เบิ่งพุ้น มาลูกมา มากินข้าว เออ อ่ะลูกอ่ะ หิวข้าวตื่นมา เห็นเฮานี่ดีใจ เอ้ย ฝนตกเบิดคืนเนาะจ้ะพี่น้อง เมื่อคืน แจ็คกี้ฮ้อนเด้ แม่ว่ามันฮ้อน หิวข้าว บอกให้ถ่าบ่ถ่า ให้มันเย็นก่อนไหมลูก แม่บอกให้ถ่าบ่ถ่า หญ้าเขียวงามเลยพี่น้องเอ้ย เป็นแต่อันเอาควายมาล่าม แต่งัวเพิ่นบ่กิน แต่งัวตานำหมู่นี่ แล้วไปเกี่ยวผู้ เกี่ยวแบบว่าคนบ่เหยียบ หมาบ่เหยียบ หมาบ่เยี่ยวใส่ เพิ่นจะมาให้งัวลาว พ่อข่อย งัวคุณหนูข่อยฮ้องงัวลาวพี่น้องเอ้ย เอากินลูกกิน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอัน เขียวงาม กกกล้วยกกหยังงาม มันถืกน้ำฝน มันก็บักมี่ก็ใหญ่เจินเทินขึ้นจ้ะพี่น้อง อันนี้กกอันจำปีบะ ดอกหอมๆนะจ๊ะ ใหญ่ไวไว ดินอันทางนี้ที่ข่อยอันล้างมือก่อนพี่น้อง ที่ข่อยขนมาใส่นะ พี่น้องจะได้เบิ่งวิดีโอข่อยบอกไปเบิ่งนะจ๊ะ ที่ข่อยหิ้วคุขนมาใส่จ้ะ รถมันเข้ามาบ่ได้ ก็ต้องหิ้วเทื่อละสองคุเข้ามาพุ้น ไกลเติบอยู่เด้พี่น้อง หว่าง 50 เมตรพุ้นละจ้ะพุ้น เพื่อฮอดพุ้น หน้าห้องน้ำพุ้นจ้ะ 50 เมตร 30 เมตรพุ้นละจ้ะ เสียงกบเสียงอึ่งฮ้องพี่น้อง โอ้ย ฝนตกเมื่อคืนแฮงเติบอยู่จ้ะ น้ำเคิ่งร่องละ ปาด ขวดพลาสติกไหลลงไป อันนี้กกกอกกกไม้กกต้วยกกตอก ข่อยถิ่มลงไปเพราะว่าอัน กกพะยูงหักพี่น้อง เบิ่งดูพุ้น เดี๋ยวไปฟันแล้วสะกกพะยูงหักพี่น้อง เบิ่งดูพุ้น ดีแต่บ่ถืกกกบักนาวเนาะจ้ะ โอ้ ดีแต่บ่ถืกข้างอันผักใส่ ผักสะไลข่อย ข้างบักบวบ ไว้แต่ปลูกยามหนาว เฮ็ดข้างไว้แต่พุ้นละจ้ะ กกพะยูงหัก อันก็กกบักนาวบักใหญ่นึงพี่น้องเบิ่งดูพุ้น ชีวิตธรรมชาติบ้านนอกเด้อพี่น้อง อันก็กกพะยูงทางหลังเฮือนข่อยจ้ะพี่น้องเบิ่งพุ้น ทางข้างก็กกกล้วยจ้ะ เดี๋ยวข่อยสิพาไปย่างไปเบิ่งกกกล้วยข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ชีวิตธรรมชาติบ้านนอกเฮาจ้ะ วัยเกษียณเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ยังฮกอยู่จ้ะ สามีเพิ่นทำก่อสร้าง อันนี้ก็ก้อนอิฐขนมาไว้ทางพี้ เฮ็ดห้องทางพี้ให้ลูกกับห้องน้ำ จักแม่นหยังฮกอื้อคือจ้ะพี่น้อง เบิ่งเครือกล้วยข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยสิให้เบิ่งเครือกล้วยข่อย กล้วยน้ำว้าจ้ะพี่น้อง เครือบักเอฟเลย ออกกอ อันออกเครือทุอันกอทุต้นเลยเด้อพี่น้อง ทางพี้ก็เอาไม้ค้ำไว้ พี่น้อง ให้มันแก่ซะก่อนเด้อ จั่งล้ม เครือกล้วย เสียงกบ เสียงอึ่งฮ้องพี่น้อง โอ้ย ไปตลาดบ่ ไปหาซื้ออึ่งมาต้ม ทางพี้ก็ออก เฮ้ย เครืออยากมืด เดี๋ยวให้เบิ่งทางนี้เด้อพี่น้อง ผู้ บักเอฟเลยจ้ะทางนี้ ไม้ค้ำหลุด โอ้ ดึงมาทางพี้บ่ เดี๋ยวเด้อ เอาเสือกมัดแล้วดึงมาทางพี้เนาะ มันถือกำแพงจ้ะ โอ้ย เครือบักใหญ่เลยพี่น้อง ซุมเจ้าได้ยินเสียงอึ่ง เสียงกบฮ้องอยู่บ่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจ้ะ เครือกล้วยทางข้างเฮือน อันต้นกระดังงาขุดย้ายมาใส่กระถางไว้จ้ะพี่น้อง บ่ได้ซื้อกล้วยแล้ว อันก็ค็อกเทลปลูกกำลังใหญ่จ้ะ อันนี้ก็ลีลาวดี ดอก ให้เป็นร่มเป็นเงานะจ๊ะ ยามแดด แดดให้จ้ะหม่องนี่ หนวดฤาษีข่อยยาวไปพุ้นเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งเครือกล้วยข่อย มีแต่กล้วยพี่น้อง เบิ่งดูพุ้น เครือกล้วย กล้วยน้ำว้าจ้ะ กล้วยน้ำว้า 301 เพิ่นว่า แตกหน่อก็ขุดย้ายไปปลูก แตกหน่อขุดย้าย ค่อยขยายไปพี่น้อง ปลูกยามฝนติดดีดีจ้ะพี่น้อง กล้วยน้ำว้า แพงคือหยังนี่เด้อ สตาร์ทหวีละ 30 บาทขึ้นไปพุ้นเด้อจ้ะ อันนี้ก็มาทางข้างเฮือนทางพี้จ้ะ เบิ่งหนวดฤาษีข่อย เบิ่งลูกข่อยนำมาแล้วพุ้น มาอะไรลูก เบิ่งลูกข่อยนำมาแล้วพุ้น เออ อิ่มแล้วเหรอ นำเฮามาแล้วพุ้น โอ้ย เบิ่งดู หนวดฤาษีข่อย ค่อยขยายปลูกเองเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ ไปลูกไป นำเฮามา อันหญ้า โอ้ ที่ข่อยขุดปลูกเองเด้อจ้ะพี่น้อง หญ้าอันนี้งามบ่จ้ะ โอ้ มึงลูกชายข่อย งามบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งพุ้น หญ้าเขาปลูกเอง กล้วยไม้กำลังสิออกดอก จักพันธุ์อิหยัง ข้อยจำชื่อบ่ได้ดอก หนวดฤาษี อันนี้ก็แผ่บารมีจ้า พุ้นน่ะ ต้นไม้เนาะ น้ำฝนเขียวขจีแตกยอดออกใบ ชอุ่มพุ่มเสวย เบิ่ง ม่วงชมพู บ่แม่น ม่วงสาลี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ต้นม่วงสาลี่ข่อยเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งพุ้น สิพาเบิ่งต้นม่วงสาลี่ข่อยพี่น้อง งามบ่จ้ะ อันนี้คือม่วงสาลี่จ้ะพี่น้อง ม่วงสาลี สะท้อนแสงนะ อ่ะพี่น้อง ม่วงสาลี่ยามเช้า อันนี้ต้นอันที่ข่อยซื้ออันไม้ล้อมมาปลูกนะจ๊ะพี่น้อง กันเก่านะจ๊ะ ต้นกันเก่า ต้นมันป่านะจ๊ะ แตกแน่บ่แตกแน่ หรือแนวใด แตกแค่กิ่งสองกิ่งสามกิ่ง อันข่อยก็เลยซื้อต้นน้อยมาปลูกไว้ ให้มันใหญ่ขึ้นเคียงกันจ้ะ มันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ หรือต้นใหญ่ที่ซื้อต้นล้อมมานี่ ถ้ามันบ่แนวใดก็สิเอาออกค่ะ ต้นนี้มันก็สิใหญ่ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ตัวนี้สิซื้อมาปลูกจ้ะพี่น้อง เบิ่งกาละเวกก็เขียวชอุ่ม สามีข่อยอันเอากาละเวกขึ้นไปเทิงอันนี้โรงรถลาวนะจ๊ะพี่น้อง เบิ่ง แล้วบังแดด กาละเวกเลื้อยขึ้นดีดี ต้นกาละเวกพี่น้องเบิ่ง เพิ่นเอาขึ้นเลื้อยบังแดดจ้ะ อันบ่ได้เฮ็ดโครงให้มันเนาะจ้ะ ต้องเฮ็ดโครงให้มันเลื้อยขึ้นเนาะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดโครงให้มันเลื้อยขึ้นนะจ๊ะ เบิ่งดู งามบ่จ๊ะพี่น้อง แจ็คไปกินข้าวปะลูกไป ฮ้องแจ็คไปกินข้าวบ่ไป แจ็คไปกินข้าวปะแจ็ค เบิ่ง นอนอยู่ทางใต้รถพุ้นเด้อลูกชายข่อย แจ็ค ลูกชายใหญ่ข่อย แจ็คเอ้ย ไป ไปกินข้าวปะลูกปะ คำคูณ มา มา ดู แก้วตัว แก้วดู อันหยังก็ แก้วดวง แก้วหยังก็ แก้วพวงดวงใจ เออ แม่นพี่น้อง ธรรมชาติบ้านๆเด้อจ้ะพี่น้อง บ้านสวนผักหวานจ้ะ ไปลูกปะแจ็คกินข้าว อันนี้ก็กกบักม่วง หน่วยกินเบิดแล้วจ้ะ ดกคือหยัง อันนี้บักม่วงมหาชนกหอม สุกแล้วหอมหวานหวานจ้ะพี่น้อง มหาชนกจ้ะ หอมหวานจ้ะ แผ่บารมีข่อยกำลังใหญ่ขึ้นให้ร่มรื่น ให้อัน ยังแดดๆนี่ ร่มรื่นให้ได้พี่น้อง บ่ฮ้อนจ้ะ บริสามีข่อยก็ได้ Good morning.
Morning. How are you?
Good, and you?
Good.
สามีก็อยู่ข้างเทิงจ้ะพี่น้อง โอ้ย ชีวิตธรรมชาติอะพี่น้อง มีความสุขขนาดเลยตอนนี้ โอ้ย จักเห็ดหยังเกิดพี่น้อง ข้อยสิพาเจ้ามาเบิ่งเห็ดเด้อจ้ะ แต่ว่าข้อยจำบ่ได้ พ่อข้อยบอกว่ามันกินได้อยู่จ้ะเห็ดอันนี้ เอาไปแกงใส่หน่อไม้เนาะ นี่แซ่บ เครื่องบินบินผ่านเฮือนข้อยเด้อพี่น้อง เห็ดอันนี้กินได้อยู่จ้ะ เบิ่งข้อยสิพาเจ้าเบิ่งเครื่องบิน มันบินผ่านเฮือนข้อยจ้ะพี่น้อง เครื่องบิน โอ้ เมฆบังเบิดจ้ะพี่น้อง เมฆบังจ้ะ บ่เห็น หมอกบัง หมอกมันหนาจ้ะ ไปแล้วพี่น้อง หมอกหนา เด้อจ้ะ ชีวิตบ้านๆ เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ชีวิตเมียฝรั่งโลโซกับสามีฝรั่งนี่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนะจ๊ะ ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งตลอดจ้า สวัสดีจ้า